สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้า ปีใหม่บ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า เฮาไปเข้าห้องสอบ เข้าข้อสอบข้อแรกเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านนี้ 16 เมษาว่าซั่นจ้า แนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามผลงานของน้าอ้วนอยู่ แคปหน้าจอได้ตอนนี้นะเลย หน้าตอนนี้ได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ น้าอ้วนเพิ่นบอกว่า คู่ตัว คู่เด่นเพิ่นก็สิเป็น 69 68 79 70 เนาะจ้า ตัวรองเพิ่นก็สิ 67 66 78 77 ว่าซั่น สามตัวเพิ่น 569 579 และ 570 ว่าซั่น จากแนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้า ผู้ใดติดตามผลงานน้าอ้วน จวดจาดฟาดบึ้ม แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะ เป็นเลขแล่นเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เลขแล่นล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า งวดที่แล้ว 9 กับ 0 มาตัว เข้า 0 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเลข 0 ว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะงวดที่แล้วเนาะจ้า งวดนี้ 7 กับ 8 มาตัวว่าซั่นจ้าพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเลขวิ่งยายไพศรีทำมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า สุดับ 1 ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเอาอยู่ลังเลเนาะจ้า ส่วนมากเลขดับยายไพศรีจะบ่ค่อยหลุดปานใดเนาะจ้า งวดที่แล้วดับ 3 กับมาชนกับเลขเด่น แต่ว่ายายไพศรีก็บ่มีติด 3 เนาะล่ะ เล่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยปานใดจ้ะ บ่ค่อยมั่นใจเจ้าของเนาะจ้ะ เพราะว่าเลขดับบ่เคยชนเลขเด่นจักเทื่อ งวดที่นี่ชนเลขเด่น ยายไพศรีก็บ่ค่อยมั่นใจเนาะจ้ะ ว่าสิดับหรือสิเด่นมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สุดท้ายแล้ว ดับเอาอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง งวดนี้ดับ 1 ล่างว่าซั่น ถ้าเลขดับยายไพศรีเอาบ่อยู่ ต้องแล่นขึ้นข้างเทิงอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้า บ่อยู่ข้างล่างคือเก่าเนาะจ้ะ ต้องขึ้นข้างเทิง แล้วก็จะน่าจะเป็นหลัก 10 ทันทีเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเลขดับยายไพศรีบ่อยู่เนาะจ้ะ งวดนี้ดับ 1 ล่างเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของอาจารย์กุยเซาะกาวว่าซั่น 16 เมษา เพิ่นบอกว่า 3 ตัวถึง 370 371 389 597 368ว่าซั่น 2 ตัวเพิ่น 2 ตัวล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า 57 58 27 28 ล่อง 37ว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์กุ้ยเสาะกาวว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะกับผู้ใดติดตามผลงานของแนวทางของอาจารย์กุ้ยเสาะเก่าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เด่น110หน่วยแนวทางของ SKE เนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว678มา6กับ8เนาะจ้ามา หลักร้อยและ หลักหน่วยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ก็678คือเก่าจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของ SKE เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เด่น3ตัวมา1ตัวถึง2ตัวเนาะจ้าจากแนวทางของเพิ่นผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นล่างของหลวงปู่ชัยว่าซั่นจ้างวดที่แล้ว980มาตัวว่าซั่นตัวเด่นเก้าตัวรอง8กับ0มาตัวรองเนาะจะมา0งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่าง3ตัวมา1ถึง2ตัว เด่น7รอง5กับ6ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของหลวงปู่ชัยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขดับล่างว่าซั่นจ้าของ SKE เนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วดับ2ล่างเอาอยู่ว่าซั่นจ้าออก10เนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับ9ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของเลขดับล่างของ SKE เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางเลขดับของอาจารย์ชนพลเนาะจ้าผู้ใดติดตามแนวทางเลขดับของอาจารย์ชนพลดับเพิ่นบ่ค่อยหลุดปานใดนานๆจะหลุดที่นึงเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วดับ8จ้าพี่น้องจ้าดับ8ล่างออก10เอาอยู่เนาะจ้างวดนี้ดับ4ล่างจ้าพี่น้องจ้าค่ะผู้ใดมักเลขดับก็ต้องเชื่ออาจารย์ที่ว่าเพิ่นดับเขาดับอยู่บ่อยๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะดับตลอดบ่ค่อยหลุดปานใดค่ะคันมักเลขดับเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางหน่วยล่างของรัชนกมีโชคว่าซั่นจ้างวดที่แล้ว รัชนกมีโชคฟันหน่วยล่างคือ0เนาะจ้าเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าแลนล่าง หน่วยล่างและวิ่งล่างว่าซั่น งวดที่แล้ว เพิ่นหน่วยล่างคือ0งวดนี้ชนอยู่ที่2เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ล่องเก่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแต่ว่าเด่นล่างก็คือ งวดที่แล้ว1กับ0มาคู่เลยเนาะจ้ะงวดนี้2กับ3ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทาง เด่นล่าง2กับ3หลักหน่วยล่างคือ2รอง9หลักหน่วยล่างตัวเดียว2ของเพิ่นจ้าจากแนวทางของรัชนกมีโชคผู้ใดมีหลัก10ดีจวดใส่2หลักหน่วยของเพิ่นว่างวดที่แล้วหลักหน่วยล่างคือ0เอาอยู่เนาะจ้ะออก10กแนวทางของผู้ใดมักแนวทางเลขวิ่งของรัชนกมีโชคจวดจาดฟาดบึ้มแคปหน้าจอเด่น2รองเก้าจ้ะพี่น้องจ้าบ่จะบ่เข้ากับเลขดับยายไพรสีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ เลขล่างกันบนว่าซั่นจากแนวทางของน้องเฟงวดที่แล้วเลขล่างกันบนว่าซั่นน้องเฟให้มา0กับ1เนาะจ้ะมาทั้ง2ตัวเลยแล้วก็ขึ้นข้างเทิง1ด้วยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า เด่นล่างกันบน7กับ8มาได้ทั้งบนและล่างแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเด็กเน้นล่างเด่นล่างของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางของน้องเฟหรือว่านอขอกอหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะน้องเฟว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทาง แอดนามาละจ้ะผู้ใดรอแนวทางเด่นบนแอดนาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแอดนาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว7กับ8มาตัวแต่เพิ่นเป็นฟาดพิษโตเนาะจ้ะเพิ่นฟาด7เพิ่นบ่ฟาด8เนาะจ้ะแต่ว่าเด่นเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่าเนาะจ้ะเด่น7กับ8มาตัวมา8เนาะจ้ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบน2กับ3มาตัวว่าซั่นจ้ะพี่น้องมาเลือกตัวใดก็มักจับเอาเองก็แล้วเนาะก็แล้วกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากแนวทางเด่นบนแอดนาว่าซั่น2กับ3มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นแอดนาเพิ่นว่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางเลขตารางของอาจารย์หนุ่มสกลเนาะจ้ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์หนุ่มสกลงวดที่แล้วก็เข้าตะคูโตคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดก่อนก็เข้า68งวดนี้ก็เข้า68คือเก่าเนาะจ้ะคู่โตดของเลขตารางของหนุ่มสกลเนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อจ้ะ16 เมษายน 570 819พี่น้องจ้าแคปหน้าจอกันลืมจ้าพี่น้องจากแนวทางเลขเด่นหนุ่มสกลว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แนวทางเลขเด่นหนุ่มสกลเนาะจ้ะ เลขตาล่างว่าซั่นจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับของ แอดละเด่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเลขดับแอดละเด่นว่าซั่นงวดที่แล้วดับล่าง4กับ7ว่าซั่นพี่น้องจ้าเอาอยู่เนาะจ้าเนาะดับล่าง4กับ7เอาอยู่พี่น้องจ้าออก10ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ดับล่างเพิ่นเนาะจ้ะดับล่างเพิ่น6กับ9ว่าซั่นจ้าพี่น้องมักเลขดับตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มขันดับชนเด่นให้เลือกเด่นว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางคันผู้ใดมัก6กับ9ก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขมหาโชคลาภฝันจากแอดโชคว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็แอดโชคเพิ่นก็มี3ตัวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ3ตัวของเพิ่นก็เข้า เพิ่นให้หา18เนาะจ้างวดที่แล้วเดี๋ยวเพิ่นมา3ตัวอย่าไปสิจะเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดโชคเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนล่าง8กับ3มาตัวมาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นจากแนวทางของแอดโชคเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า10หน่วยปักหลัก10หน่วยล่างว่าซั่นงวดที่แล้ว1กับ2เนาะจ้ะงวดนี้7กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งหลัก10และหลักหน่วยล่างว่าซั่นพิจารณาเป็นแนวทางใจจ้ะ72และ82พี่น้องจ้าจวดจาดฟาดเบิ่มล่องเบิงถ้าไปจับชัยของรัชนกมีโชคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขดับเจ้ามือว่าซั่นคือเลขเด่นเนาะจ้าเลขดับเจ้ามือว่าซั่นพี่น้องจ้า739 789 9719 ว่าซั่น 9 อยู่หลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ดุยพลันว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า อาจารย์ดุยพลันงวดที่แล้วก็เข้าแต่คู่โต๊ด 68 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้มาตามต่อจ้า สามตัวอาจารย์ดุยพลันให้มาคือ 987 591 980 590 ตัวเด่นเพิ่นก็สิเป็น 87 91 ตัวรองก็สิเป็น 80 และ 90 จากแนวทางผู้ใดติดตามผลงานของอาจารย์ดุยพลันอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางจวดจ้าดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กุยซอกเก่า ลงมาแล้วจ้า อาจารย์กุยซอกเก่า ขอโทษขออภัยหลายอ่านแล้ว อันนี้แนวทางเลขสิบ่มาล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง เลขสิบ่มาล่างของอาจารย์ เลขสิบ่มาล่างของอาจารย์สามารถเนาะจ้า อาจารย์สามารถ เลขสิบ่มาล่าง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว 5 กับ 6 ไม่มาล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้ 5 กับ 2 ว่าซั่น เด่นล่าง 2 ของรัชนกมีโชคเนาะจ้า แต่เพิ่นบอกว่าเลขสิบ่มาล่าง เอาลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ เลขไม่มาล่างคือ 5 กับ 2 งวดนี้ว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เฮามาเบิ่งเลขดับล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วดับ 3 ล่างว่าซั่น เอาอยู่ออก 10 เนาะจ้า ของแอดบิวเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าดับ 7 ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้า สี่คู่มาล่างหนึ่งคู่ว่าซั่น เลขล่างของเพิ่นอย่างเดียวเนาะจ้า เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว 10 12 30 32 ออก 10 ตรงๆ เลยเนาะจ้า ผู้ใดมักสูตรนี้แคปหน้าจอเลยเนาะจ้า แต่ว่ายายไพศรีบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้มา 39 31 59 และ 51 พี่น้องจ้า สี่คู่ล่างจวดจาดฟาดบึ้ม มักตัวใดก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้ อันนี้คือเลขล่างตรงๆ ว่าซั่น แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า เข้ามาหลายงวดติดละจ้าพี่น้องจ้า พิจารณาเป็นแนวทางล่างอย่างเดียวเนาะจ้า งวดที่แล้วก็เข้า 10 ตรงๆ อันนี้ยายไพศรีก็ได้เอาลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้า งวดที่แล้วเข้าของเพิ่นอีหลีเนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพศรีเป็นบ้าอ่านตัวเลขผิด ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า